การเดินทางของพระภิกษุหนุ่มนามถังซัมจั๋งนั้นเดียวดายและเปี่ยมด้วยภยันตราย สองข้างทางคือป่าทึบและหุบเหวที่พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิต มีเพียงม้ามังกรขาวและศรัทธาในใจที่นำทางให้เขามุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตก จนกระทั่งเขาได้มาถึงเทือกเขาขนาดมหึมาที่รูปร่างประหลาดพิสดาร มันดูคล้ายกับนิ้วมือทั้งห้าของยักษ์ตนหนึ่งที่ถูกตรึงไว้กับแผ่นดิน บรรยากาศรอบกายวังเวงเยือกเย็นจับใจ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังกระหึ่มขึ้นมาจากใต้ฐานของภูเขา เสียงนั้นทั้งแหบพร่าและเต็มไปด้วยความหวังที่อัดอั้นมาเนิ่นนาน อาจารย์ ท่านใช่อาจารย์หรือไม่ ผู้ที่มาจากแดนต้าถัง ข้ารอท่านอยู่ที่นี่ พระถังซัมจั๋งสะดุ้งด้วยความตกใจ เขามองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบผู้ใด จึงเดินตามเสียงนั้นไปอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งเขาได้พบกับภาพที่น่าเหลือเชื่อ ที่โคนของภูเขา มีศีรษะของวานนอนตนหนึ่งโผล่ออกมาจากช่องศิลา ดวงตาของมันฉายประกายสีทองเจิดจ้า แขนข้างหนึ่งที่เต็มไปด้วยขนสีทองก็โบกไหวไปมาอย่างดีใจ ในที่สุด ในที่สุด ท่านก็มา วานอนตัวนั้นตะโกน ท่านเป็นใคร เหตุใดจึงมาติดอยู่ที่นี่ พระถังถามด้วยความประหลาดใจ วานอนหัวเราะลั่น เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความทรนงและขมขื่น
ข้าคือมหาเทพผู้เสมอสวรรค์ซุนหงอคง ผู้เคยถล่มสวรรค์จนปั่นป่วน แต่พลาดท่าถูกพระยูไลใช้เล่ห์กลจองจำไว้ที่นี่นานถึง ห้าร้อย ปี ก่อนหน้านี้พระแม่กวนอิมได้เสด็จมาบอกกับข้าว่า จะมีเพียงท่านเท่านั้นที่จะปลดปล่อยข้าได้ เพื่อให้ข้าติดตามไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเป็นการไถ่โทษ ได้โปรดเถิดอาจารย์
ช่วยข้าออกไปด้วย เมื่อได้ฟังดังนั้น พระถังซัมจั๋งจึงเข้าใจในชะตากรรม เขาปีนขึ้นไปยังยอดเขาแล้วฉีกยันต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ผนึกไว้ทิ้งไป สิ้นเสียงฉีกขาดของกระดาษยันต์ มหาบรรพตก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ครืน บุ้ม ภูเขาห้าธาตุระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ
ร่างของซุนหงอคงพุ่งทะยานออกมาดุจดาวตกสีทอง
เสียงคำรามแห่งอิสรภาพของมันกึกก้องไปทั่วทั้งปฐพี หลังจากคารวะพระอาจารย์แล้ว และถูกหลอกให้สวมรัดเกล้าทองคำอันเป็นพันธนาการใหม่ เพื่อควบคุมสันดานดิบแล้ว การเดินทางที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองเดินทางต่อไป จนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นามว่าหมู่บ้านสกุลเก่า แต่บรรยากาศของที่นี่กลับเงียบเชียบผิดปกติ ทุกบ้านปิดประตูแน่นหนา ใบหน้าของผู้คนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อสอบถามก็ได้ความว่า ที่คฤหาสน์ของเศรษฐีเก่า ผู้เป็นใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน มีปีศาจร้ายตนหนึ่งเข้ามายึดครอง และบังคับเอาบุตรสาวคนสุดท้องของเศรษฐีเก่าไปเป็นภรรยา สร้างความหวาดผวาไปทั่วทั้งบาง ปีศาจงั้นหรือ <laughs> เรื่องถนัดของข้าเอง
หงอคงประกาศก้องด้วยความคันไม้คันมือ
ท่านอาจารย์รออยู่ที่นี่ เดี๋ยวข้าจะไปจับตัวมันมาให้ท่านดูเอง
คืนนั้น ซุนหงอคงลอบเข้าไปในคฤหาสน์สกุลเก่า
มันใช้ฤทธิ์แปลงกายเป็นฉุยหลาน บุตรสาวสวยของเศรษฐี แล้วก็เข้าไปนั่งรออยู่ในห้องหออย่างใจเย็น ไม่นานนัก ประตูก็เปิดออกพร้อมกับร่างมหึมาของบุรุษท่านหนึ่ง เขามีรูปร่างกำยำ แต่ที่น่ากลัวคือใบหน้าของเขา มันเป็นใบหน้าของหมูป่าโดยสมบูรณ์ มีจมูกยาวเฟือย หูใหญ่กระพือ และดวงตาที่ละโมบ
ในมือของมันถือคราดเก้าซี่ อาวุธคู่กายที่ดูน่าเกรงขาม
น้องหญิง เหตุใดคืนนี้ถึงไม่หลับไม่นอน มารอพี่อยู่หรือ เจ้าปีศาจหมูพูดพลางเดินเข้ามาด้วยท่าทางหืนกระหาย งอคงในร่างช่วยหลันแซงทำเป็นเอียงอาย
ท่านพี่ ข้าได้ยินว่าท่านมีฤทธิเดชกล้าแข็งนัก เคยเป็นถึงแม่ทัพบนสวรรค์เชียวหรือ
เจ้าปีศาจหมูยืดอกทันที แน่นอน พี่คือแม่ทัพเทียนเผิง ผู้บัญชาการทหารเรือนับแปดหมื่นแห่งสวรรค์
แต่ดันเมาไปและล่วงเกินนางฟ้าฉางเอ๋อ
เลยถูกเง็กเซียนสั่งโบยสองพันที แล้วขับไล่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์นี่แหละ
เช่นนั้นฤทธิ์ของท่านคงเก่งกาจกว่าซุนหงอคงที่เคยอาละวาดสวรรค์เป็นแน่
งอคงลองอย่างเชิง เจ้าปีศาจหมูหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ารู้จักมันด้วยหรือ เจ้าลิงหัวขโมยนั่นหรือ ถ้าเจอกันซึ่งซึ่งหน้า ข้าจะเอาคราดนี่สับมันเป็นหมื่นๆชิ้นเลย
งั้นก็ลองดูสิ
สิ้นเสียงนั้น ร่างของหญิงสาวแสนสวยก็กลับคืนสู่สภาพเดิม พญาวานรขนทองกระโจนเข้าใส่พร้อมกับเสียงตวาดก้อง ไอ้เจ้าหมูโสโครก กล้าดียังไงมาดูถูกปู่ของเจ้า เจ้าปีศาจหมูตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นซุนหงอคงตัวจริงปรากฏอยู่ตรงหน้า มันยกคราดเก้าซี่ขึ้นมาตั้งรับอย่างลนลาน กระบองทองสมใจนึกปะทะกับคราดเก้าซี่จนเกิดประกายไฟสว่างวาบ การต่อสู้ภายในห้องหอทำให้ข้าวของพังพินาศวอดวายในพริบตา
หงอคงว่องไวดุจสายลม จู่โจมจากทุกทิศทาง ส่วนเจ้าปีศาจหมูแม้จะอุ้ยอ้ายกว่าแต่พละกำลังมหาศาล ทุกครั้งที่มันเหวี่ยงคราดก็เกิดเป็นลมพายุพัดจนหลังคาแทบเปิด ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนทะลุออกมานอกคฤหาสน์ชาวบ้านที่แอบดูต่างส่งเสียงร้องด้วยความตกใจกลัว ปีศาจหมูไม่เห็นว่าสู้ซึ่งซึ่งหน้าไม่ไหว จึงแปลงร่างเป็นลมดำพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อหลบหนี
จะหนีไปไหน หงอคงคำรามก่อนจะขี่เมคาตามไปติดๆ
มหาสงครามกลางเวหาได้อุบัติขึ้น กระบองของหงอคงฟาดฟันเป็นเงาสีทองนับร้อยนับพันสาย ส่วนคราดของปีศาจหมูก็ตวัดกวาดเป็นกำแพงเหล็กป้องกันตัว ทั้งสองไล่ล่าฟาดฟันกันท่ามกลางหมู่เมฆ เสียงอาวุธกระทบกันทางสนั่น ราวกับอสนีบาตฟาดผ่ากลางท้องฟ้าที่มืดมิด ในที่สุดหงอคงก็หาช่องว่างได้ มันใช้กระบองฟาดเข้าไปที่กลางหลังของปีศาจหมูอย่างจัง เจ้ายักษ์หมูร้องลั่น ร่างของมันร่วงหล่นจากท้องฟ้า กระแทกพื้นดินจนเกิดเป็นหลุมลึก ก่อนที่หงอคงจะทันได้ซ้ำเติมให้สิ้นซาก มันก็รีบยกมือขึ้นร้องห้าม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนท่านพี่ อย่าเพิ่งฆ่าข้า มีอะไรจะสั่งเสียอีก หงอคงตวาด ข้า ข้าก็ได้รับคำสั่งจากพระแม่กวนอิมเหมือนกัน พระนางบอกให้ข้าละทำชั่ว แล้วรอคอยรับใช้พระอาจารย์ ที่จะเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎก ข้าเฝ้ารอมานานหลายปี แต่ก็ทนความเหงาไม่ไหว เลยมาหาภรรยาที่นี่ก่อน ข้ายอมแพ้แล้ว โปรดพาข้าไปพบท่านอาจารย์ด้วยเถิด หงอคงชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหมูนี่ ไม่เจอกระบองของข้าก็ยังไม่สิ้นพยศสินะ ดีละ ตามข้ามา
และแล้ว
คณะเดินทางก็ได้สมาชิกคนที่สองเพิ่มขึ้นมา
พระถังซัมจั๋งได้ตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่า ตือโป๊ยก่าย หรือหมูผู้ถือศีลแปด
ศิษย์ผู้มีอดีตเป็นถึงแม่ทัพสวรรค์ แต่บัดนี้กลับมีรูปลักษณ์เป็นปีศาจหมูผู้ตะกละและมักมากในกามารมณ์
บัดนี้การเดินทางไม่ได้มีเพียงพระอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตากับศิษย์เอกที่ร้อนแรงอีกต่อไป
แต่ได้เพิ่มศิษย์รองผู้สร้างปัญหาเข้ามาเป็นสีสัน คณะเดินทางที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ก่อตัวขึ้นแล้ว และเบื้องหน้ายังมีปีศาจอีกนับร้อยนับพันตน รอคอยการมาเยือนของพวกเขาอยู่